ได้มาแล้วนะครับ ทาร์ตไข่ของ Lord Stow นะครับ กลิ่นหอมมากนะครับ อืม อร่อยมากอ่ะ เออ มาถึงแล้วนะครับ หมู่บ้าน Coloane นะครับ อยู่ทางตอนใต้สุดของ MACAO นะครับ ลงรถเมล์แล้วนะครับ เดินมาทางนี้เลยนะครับ ก็จะเจอร้านทาร์ตไข่ของ Lord Stow นะครับ มา ร้าน Lord Stow's Bakery นะครับ นี่เขาบอกว่าเปิดมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับ แล้วก็ร้านนี้นะครับเป็นร้านแรกใน MACAO เลยนะครับ ที่ทำทาร์ตไข่ขึ้นมานะครับ แล้วเมื่อเขาทำทาร์ตไข่ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เชื่อไหมว่าจุดกระแสให้คนทั่วโลกนะครับรู้จัก MACAO นะครับ ก็คือเจ้าทาร์ตไข่นี่แหละครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่แล้วนะครับ ได้มาแล้วนะครับ นี่ครับทาร์ตไข่ครับผมของท่าน Lord Stow นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ ได้มาแล้วนะครับ ทาร์ตไข่ของ Lord Stow นะครับ ตอนนี้นะครับราคาอยู่ที่ชิ้นละ สิบเอ็ด เหรียญนะครับ มากลิ่นหอมมากนะครับ มีความเป็นไข่ไข่ไข่จริงๆ ชิมนะครับ อืม นุ่มละมุนมากๆ ตัว pastry นะครับ มีความกรอบร่วนซุย หอมเนยมากๆเลยนะครับ ตัวที่เป็นคัสตาร์ดนะครับ จะเป็นไข่นะครับ ไม่หวานมาก ทาร์ตไข่ของ MACAO นะครับ ตัว pastry นะครับ จะต้องกรอบร่วนๆแบบนี้นะครับ แล้วก็หน้าจะต้องไหม้แบบนี้นะครับ เป็นคาราเมลแบบนี้เลยครับ ชอบที่สุดคือหวานน้อย แต่อร่อยมากอ่ะ เออ ชอบอ่ะ อืม เรียบร้อย